อดีตครับ พูดถึงเรื่องการรัฐประหารครับ พูดเหมือนกำลังติดลม อยู่กับรัฐบาลลุงตู่ รัฐบาลที่แล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยอยู่ในรัฐบาลนั้นมาก็เห็นว่าเราก็ทำ หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ จนวันนี้คนยังคิดถึงรัฐบาลลุงตู่อะว่าดีกับรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะฮะ แต่ ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย หัวหน้าพรรคประชาชนยังติดลมนะเป็นแผ่นเสียงตกร่อง พูดถึงรัฐประหารอยู่นะครับซึ่งปัญหาวันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐประหาร มันเป็นความผิดพลาด บกพร่องต่อหน้าที่ของนายกพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งท่านไม่ได้พูดถึงเลย กลับไปพูดโทษรัฐธรรมนูญ ว่าเป็นต้นเหตุของปัญหา ทั้งที่ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากนักการเมืองนะครับไม่ใช่เกิดจากรัฐธรรมนูญ จริงๆวันนี้รัฐธรรมนูญปราบโกงเนี่ยนะฮะ เป็นรัฐธรรมนูญที่ช่วยแก้ปัญหานะครับเพราะนายกแพทองธารเนี่ยทำผิด นะครับและรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้ถอดถอนออกไปซึ่ง ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวันนี้นะครับ ดังนั้นอย่าโทษรัฐธรรมนูญนะครับ โทษที่นักการเมืองและอย่าติดหล่มนะครับต้องฝากเรียนไปถึงผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคประชาชน นะครับอย่าติดหล่มกับอดีต นะแผ่นเสียงตกร่องคิดแต่เรื่องรัฐประหารโทษประชาโทษประชาธิปไตยโทษ รัฐธรรมนูญ ทำให้เกิดปัญหากับประเทศไม่ใช่ครับ ปัญหาอยู่ที่นักการเมืองนะครับอยู่ที่พวกท่านเนี่ยครับทำงานให้ดี อย่าให้มีปัญหาครับ
ดูดูเหมือนเขายังฝังใจกับเรื่องของรัฐประหารอยู่
ก็ผมก็ผมดู อภิปรายของเขาเนี่ยเขายังเหมือน อภิปรายรัฐบาลลุงตู่อยู่เลยอะ ยังนึกว่านี่รัฐบาลอนุทินแล้วนะไม่ใช่รัฐบาลลุงตู่แล้วนะ ยังพูดถึงรัฐประหารอยู่เลย ก็เข้าใจครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยพรรคนี้เขาเติบโตมากับการโจมตีรัฐประหาร นะครับโจมตีทหารนะครับต่อต้านการปฏิวัติรัฐประหารซึ่งก็เป็นอุดมการณ์ของเขาผมไม่ขัดข้องอันนั้นเป็นเรื่องของท่านแต่วันนี้มันไม่ใช่ รัฐบาลลุงตู่ไม่เกี่ยวแล้วครับ รัฐบาลอนุทินก็พูดที่นโยบายนะครับพูดที่เรื่องพวกนี้ปัญหาของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนี่แหละของพรรคเพื่อไทยพรรค ภูมิใจไทยเป็นอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับไม่เกี่ยวกับรัฐประหารแล้วครับ มันเป็นเสียงตกร่องเกินไปแล้วผมว่านอกจากก้าวข้ามแล้วครับ โอเคครับ